วันนี้เรามา ชักร่องน้ำหว่านข้าวกันนะครับ กับยันม่าร์ TF 120 DI นะครับ กับโครงสยามพัฒน์นะครับ นี่ตัวลากร่อง ดูให้หน่อยครับ ช่วยดูให้หน่อยครับว่าร่องตรงหรือเปล่า ตรงไม่ตรงยังไงช่วย คอมเมนต์ ตอบทีนะครับ ชักร่องน้ำโดยกิตบดินทร์นะครับ ช่วยดูให้หน่อยครับว่าตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวโดนไม้เรียวครับ ก็เลยต้องทำให้ตรง จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าตรงไม่ตรงแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ ว่ามันพอมันตรงมันก็สวยกันไงครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกับการ ทำให้ร่องน้ำสะดวกหรืออะไรดีขึ้นนะครับ มันแค่ สวยครับ ไปเดี๋ยวเราไปชักร่องต่อ